จะทำแบบนี้ก็ต้องตายก่อนถึงแน่เลย อายายายามือท่านก็ชาไปหมดแล้วก็อยากไปเยอะไม่ได้แล้วล่ะ ก็ทำอะไรไม่ได้หรอกนะอย่าเขาสู้บอกขัวไม่ได้แล้วเขาเชื่อข้าซะเลย จะทำไมไม่พูดบ้างล่ะอ๋อมันน่าเสียดายนะน่าเสียดายท่านองค์หญิงมากมากเลยจะอยากเห็นเราต่อสู้กันใช่ไหมล่ะ จะเสียเวลาเปล่าแล้วอายา เนี่ยข้าพิการแล้วข้าไม่สู้กับใครหรอกตายซะได้เป็นดีอายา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 
ปล่อยเขา
อายา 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 ดื่มน้ำไหมน้องเง ช่วยเก็บทีสิ เร็ว น่าจะทำแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วอย่าให้ข้าสู้ก็ต้องดีกับข้าหน่อยสิ หากปล่อยข้ามือหน้าเท้าเน่านะข้าสู้ไม่ได้นะเจ้าก็จะเสียดายใช่ไหม
เจ้าแผลงฤทธิ์ไปเถอะ เจอหวยบอกขวเจ้าจะรู้สึก
ฮะ
องค์หญิง
จำได้ไหมว่าเจ้าสัญญาไว้ว่ายังไง คราวนี้อย่าใจอ่อนอีกนะ
ให้
ลงมือ
เป็นอะไรไปไม่กล้าเหรอ
กล้าทำไมจะไม่กล้ารู้จักคำว่า warm up ไหม เฮ้ย ชับ เฮ้ยชับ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 เฮ้ยเฮ้ยชับชับเฮ้ยชับเฮ้ยเฮ้ยชับชับเฮ้ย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  เฮ้ยเอาจริงวะเนี่ย
มีโอกาสนี้ก็หนีไปซะ
เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย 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 นี่เป็นไรเปล่า
รีบหนีสิเร็วๆเข้า
อย่า
เจ้าสองคนจะหนีไปไหนได้
อาจารย์
จะต้องการอะไร
ไม่มากอะ คนหนึ่งแลกคนหนึ่ง
ไม่ใช่นะอาจารย์คนหนึ่งแรกสองคนนะ
พูดผิดได้คนหนึ่งแลกสองคนก็ได้ว่าไง
พูดใหม่
ตกลงไหมไม่ตกลงเชือดไอ้นี่เลยนะเชือดนะ
เชือดเลย
ยังอีก
จะไปสิ
ปล่อยผ้าดีก่อนถึงไปได้
ดึงไว้
จริงด้วย
เดชเซียวฮื้อยี้
ยื้อยี